สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เจนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเบส
ก็วันนี้ก็มาพบกับเราแล้วนะคะ Power Podcast EP ห้า แล้วเย้ค่ะ
เย้
วันนี้นะคะก็จะมาเจอกับเบสนะคะ หมูหมูนะคะ แล้วก็เราก็มีวิทยากรคนใหม่นะคะ พี่เจนมีโชคนี่เองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พี่เจน แนะนำตัวนิดนึงค่ะ แล้วก็ธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ เจนจิรากงทองค่ะ จากบริษัทมีโชครุ่งเรืองกิจจำกัดนะคะ ธุรกิจของพี่ก็คือเป็นอู่ต่อตัวถังรถบรรทุกค่ะ แล้วก็รถพ่วงรถฟู้ดทรัคนะคะ มาตรฐาน ไอ เอส โอ ค่ะ ภายใต้แบรนด์ เอ็ม ซี เค ค่ะ น้องเบรส
โอ้โห อลังการงานสร้างสุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ ใช่เลยตื่นเต้นมากเลยวันนี้ได้มาเป็นวิทยากรนะคะ <laughs> ฟังดูแบบทางการมากอืม
สุดยอดมากนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยใน บี เอ็น ไอ นะคะ ก็คือเรื่อง referral ค่ะอ่ะต้องไปถามพี่เจนดีกว่าค่ะว่า
โอเค
พี่เจน referral คืออะไรคะอืม
โอเค เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ น้องเพสค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ต่อเนื่องจากเรื่องของ five key เนาะค่ะ
ค่ะ
referral ก็ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมากอีกข้อหนึ่งเลยนะคะในหลักการพื้นฐานของ
อืม
บี เอ็น ไอ ก็คือ five key นะคะ
อืม
referral คือโอกาสทางธุรกิจนะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็ถ้าเราพูดถึงคำศัพท์มันจริงๆเนาะ refer เนาะ
อ่า
อ่าก็คือเหมือนเวลาที่เราเวลาที่เราได้ยินบ่อยๆ คือเวลาไปหาหมอใช่ไหม แล้วก็หมอก็ส่งต่อ refer ต่อใช่ไหมคะการมอบโอกาสทางธุรกิจก็คือการ
อ๋ออ่า
refer คนที่เพื่อนที่เรารู้จักนะคะว่าเขามีสินค้าและบริการดีๆยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
refer คือส่งต่อนะคะให้กับลูกค้าที่เรารู้จัก
อ่า
แล้วก็มีความต้องการสินค้าและบริการนั้นอยู่อ่าอันนี้ก็คือที่มาที่ไปแล้วก็ความหมายของคำว่า
อ่า ของ referral
referral ค่ะ
เออค่ะ แล้วคำถามคือแล้วทำไมต้องให้ referral ด้วยอะคะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นคำถามที่ดีมากอีกเหมือนกัน <laughs> โอเค
<laughs>
คือจริงๆแล้วรู้ไหมคะว่าเรามา บี เอ็น ไอ เนี่ยเออเรามาให้
ค่ะ
referral กันนะ
เอ้าเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่ไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหมคะอ่ะเรื่องเรื่องกินก็เป็นวิธีการค่ะ
เอ้านึกว่ามากิน อ๋อ
เป้าหมายคือ
ค่ะ
referral อ่าโอเคค่ะ
โอเค
เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบเนาะปรัชญาของ
ค่ะ
บี เอ็น ไอ คืออะไรคะ
Givers Gain
Givers gain ค่ะ ผู้ให้คือผู้ที่ได้รับนะคะ
อืม
เมื่อเราแนะนำโอกาสทางธุรกิจให้กับเพื่อน เพื่อนก็จะแนะนำโอกาสทางธุรกิจให้กับเราอ่า
เรา อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมต้องให้ referral เมื่อสักครู่ก็ตอบไปแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าเรามาที่ บี เอ็น ไอ ทุกวันเนี่ยเราอยากได้อะไรคะ
จะได้ referral เนอะ
อยากได้ referral อยากได้โอกาสทางธุรกิจดีๆนะคะ
อ่า
ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการที่เราให้ referral กับเพื่อนก่อนนะคะ
อ่าค่ะ
เพื่อที่เราก็จะได้เข้าไปอยู่ในใจเขานะคะ
อา
แล้วก็เมื่อเวลาเขาไปพบเจอโอกาสที่เหมาะสมกับเรานะคะ ที่เป็นสิ่งที่เรามองหาเขาก็จะได้ให้ referral กับกับเรากลับมาด้วย
อาสุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเบสเห็นนะคะว่า
ค่ะ
ในเวลาเราประชุมกันเนี่ยค่ะแต่ละคนเนี่ยมี referral เนี่ยอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งเลยอาทิตย์ละใบเลยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมี
ค่ะ ค่ะ
referral หมดเลยทำไมเราจะต้องให้ referral อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งล่ะคะ
จริงๆแล้วสำหรับพี่เนาะรู้สึกว่ามันมีหลาย
อืม
ๆ เหตุผลนะคะ
ค่ะ
เอาเหตุผลแรกก่อนเลยนะคะ คือมันเป็น commitment
อา
อ่าแน่นอนว่าเรามารวมกลุ่มกันน่ะเนาะ
เออ
เรามีข้อตกลงเราเราที่ในกลุ่ม บี เอ็น ไอ ทุก ๆ กลุ่มรวมถึง Power Chapter ของเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบคุณอยากมาเป็นสมาชิกคุณก็มาได้นะเออ
อืม
เราคัดนะใช่ไหมคะเราคัดเลือกแล้วเราก็สัมภาษณ์แล้วเราก็เชื้อเชิญมานะคะเมื่อเราจะมาอยู่กลุ่มเดียวกันมันต้องมีข้อตกลงร่วมกัน
อาใช่ ค่ะ อืมค่ะ
ในหลักการของ บี เอ็น ไอ เราพูดเราพูดซ้ำๆกันทุกวันอยู่แล้วว่าผู้ให้นะคะเราให้ความสำคัญกับผู้ให้นะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราจะมาอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยคุณจะมาคอยรับไม่ได้นะคะ
<chuckles> ใช่
มันเป็น commitment ว่าทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีการให้มีให้เพื่อนถามว่าแล้วทำไมต้องให้ทุกๆสัปดาห์
ค่ะ อา
อ่าอันนี้เป็นเป็นคำอธิบายง่ายๆของพี่ว่าเรามาประชุมเนี่ยเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอ่าสมาชิกทุกคนมีเวลากี่นาทีในการพูด ถ้าไม่นับ NEC คุณมี ห้า นาทีเนี่ยคุณมีมากกว่าชาวบ้านเขา ไม่นับ NEC ไม่นับ เอ็ม ซี ไม่นับประธาน สมาชิกไม่กี่นาที
อา สามสิบวินาที
สามสิบ วินาที
น้อยมาก
น้อยมาก ถ้าคุณอยากพูดมากกว่า สามสิบ วิคุณต้องมีอะไร
ต้องมี referral
คุณต้องมี referral
อ๋อ
คุณจะได้ airtime เพิ่มถ้าคุณมี
อืม
referral ถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าคุณมี referral เดียวคุณก็พูดว่าเออวันนี้นะคะไปซื้อหมูมาใช่ไหมคะ <laughs> ก็หรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะก็มีแบบสั้นๆ
ค่ะ
ห้า วิ สิบวิใช่ไหมคะ
ค่ะ อา
คุณอยากได้ airtime หนึ่งนาที คุณลองมีประมาณ ยี่สิบ referral คุณจะมีเรื่องเล่าเยอะมาก
สุดยอดจริงๆยี่สิบ referral นี่
ถามว่าในห้องประชุมพี่มีคน
จริง
เจ็ดสิบ คนอะ
อืม
เบสอยากให้เพื่อนจดจำไหมนอกจากเรื่องว่าเราสวยแล้วเนี่ยนะคะ <laughs> เราอาจจะอยากให้เพื่อนจดจำเราในฐานะที่เป็นผู้ให้เนาะ
อา
อ่าการที่เราเป็นผู้ให้ก็คือการที่เรามี referral เยอะๆ ใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเราเป็นมี referral เยอะๆก็จะทำให้เพื่อนจดจำเราได้ดีขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่นะคะ
เออ
แล้วก็เช่นเดียวกันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราเอง
ค่ะ อืม อา
แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า การที่เรามีความน่าเชื่อถือในในสายตาของเพื่อน เพื่อนเชื่อมั่นในสินค้าและบริการของเรา
อา
เราจะได้อะไรตามมาคะ
แล้วก็ได้ referral มากขึ้น
ได้ referral มากขึ้นได้โอกาสในการขายของของตัวเองนะคะ
อ้อ <chuckles> ค่ะ
มากขึ้นตามมาด้วย อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมี
ค่ะ
referral อย่างต่อเนื่องเลย
โอ้โฮสุดยอดมากเลยค่ะพี่เจน
ใช่ไหมคะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราเราคุยกันมาพอสมควรแล้วว่า referral คืออะไรเนาะอ่าทีนี้พี่เข้าใจว่าน้องเบสก็อาจจะอยากแชร์กับเพื่อนๆบ้างว่าแล้ว
ค่ะ
referral เนี่ยมันก็มีมีดีมีไม่ดีเนาะอ่า referral ที่ดีต้องเป็นยังไง
อืม มีไม่ดีค่ะ ค่ะ คือ referral เนี่ยก็คือการที่เราแนะนำโอกาสทางธุรกิจให้กับเพื่อนเราถูกไหมคะอา
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเวลาเราไปแนะนำลูกค้า เราเนี่ยค่ะเราต้องดูก่อนว่าลูกค้าที่เราไปแนะนำเพื่อนเราให้ลูกค้าเราเนี่ยลูกค้าเราต้องการสินค้าและบริการของเพื่อนเราจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
บางทีลูกค้าที่เราไปแนะนำไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการสินค้าและบริการของเพื่อนเราณตอนนั้นก็ได้นะคะแล้วเราก็แนะนำไปหรือเอาเบอร์ของลูกค้าเราเบอร์ของเพื่อนเราที่เป็นลูกค้าว่าที่ลูกค้าของเพื่อนเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
เอาเบอร์ลูกค้าเราให้กับเพื่อนเรา
อือฮึ
ให้เพื่อนเราโทรหาโทรปุ๊บแล้วเรายังไม่ได้แนะนำเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เป็นการ cold call โทรไปแล้วอ้าวใครเหรอใครแนะนำมาเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็น
ค่ะ
referral ที่ไม่ดีอะค่ะอ่าอันนี้เรียกว่า lead referral แต่ referral ที่ดีก็คือการที่ว่า
มีการ recheck
มีการ recheck ก็คือลูกค้าเนี่ยต้องการสินค้าและบริการของเพื่อนเราจริงๆอันนี้
ค่ะ ค่ะ
คือ referral ที่ดี
ค่ะ
ค่ะอ่าแล้วเราก็บอกเพื่อนเราว่าโอเคคนนี้นะโทรไปหาเบอร์คนนี้คนนี้นะเราแนะนำได้แหละให้ให้เธอแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้โทรไปก็คือต้องมีความต้องการของลูกค้าก่อน
ค่ะ ใช่ ก็เหมือนจะต้องมีสองส่วน
ค่ะ เออ
อ่า ก็คือว่าลูกค้ามีความต้องการ กับอีกส่วนหนึ่งที่ที่น้องเบสพูดเมื่อสักกี้นี้ก็คือเราได้แนะนำไว้แล้ว
เออ เออ
อ่า อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
referral เนาะ
ที่ดีค่ะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเห็นเบอร์โทรศัพท์ในมือถือพี่แล้วแบบเอามือเอาเบอร์ไปอย่างเงี้ย
กดกด เออ
อันนี้ไม่ได้ referral นะคะอ่า
ค่ะไม่งั้นเพื่อนจะโทรไปก็งง
อันนี้ ค่ะ ก็เสีย เรียกเรียกได้ว่าเสียทั้งคนให้แล้วก็เสียทั้งคนรับด้วยนะคะ
ลูกค้า งง อืม ค่ะ เออโอเคค่ะ
โอเค อ่า คำถามต่อไปมีอะไรบ้างเอ่ยจากทางบ้านที่ถามมา
คำถามต่อไปนะคะ มีคำถามจากทางบ้านที่ถามมาก็คือว่าพี่เจน referral partner คืออะไรคะเหมือนไปได้ยินในที่ประชุม
อ๋อ
อืม
referral partner คือการที่เอ่อเพื่อนหรือว่าสมาชิกนะคะที่สามารถที่จะให้โอกาสทางธุรกิจกับเราได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
อ่าเรียกได้ว่า partner ก็คือเหมือนเป็นพันธมิตรเป็นคู่ค้ากันเนาะนะคะ อาจจะอยู่ใน supply chain เดียวกันกับเรานะคะ
อ่าค่ะ
อาจจะเป็นเป็นคนที่เป็น supplier เราอยู่ประจำประจำอยู่แล้วนะคะหรือว่าเป็นฝั่งฝั่งลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็โดยหลักๆรวมๆก็คือคนที่มีกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเนี่ยใกล้เคียงกันกับเรา และก็ไปหาลูกค้ากลุ่มเดียวกันกับเราอยู่เสมอๆนะคะ
อืม อ่าค่ะ
ดังนั้นเขาก็จะมีโอกาสที่จะส่งต่อโอกาสทางธุรกิจให้กับเราได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ให้กับเรา ค่ะ
ก็อันนี้เป็นเป็นคำแนะนำเนาะว่าสมาชิกแต่ละคนทุกๆคนน่ะนะคะที่เข้ามาอยู่เนาะใน บี เอ็น ไอ ก็ต้องพยายามหา referral partner ของตัวเองนะคะซึ่งโดยมากก็จะอยู่ใน
อืม
power team อ่าจะอยู่ใน
เออ
power team ของเรานะคะ
ค่ะ
chapter ก็จะใหญ่เนาะเป็นวงกลมวงใหญ่ใช่ไหมคะ power team ก็จะเป็นวงเล็กที่อยู่ในวงใหญ่อีกที่นึงนะคะ
เออ ค่ะ
ส่วน referral partner ก็คือปาท่องโก๋ของเรา <laughs> ที่ที่ที่อยู่ใน chapter อ่า
ดึงกันไม่ขาด
ใช่ใช่
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ทีนี้เอ่อ พอพูดถึง referral partner พูดถึงการส่งต่ออาทางธุรกิจให้กันแล้วเนาะก็เดี๋ยวถามน้องเบสบ้างนะคะว่าจริงๆแล้วเราให้
ค่ะ
referral ไปแล้วเนี่ยเราก็ให้แล้วก็ชิลเลยได้ไหมหรือว่าต้องทำยังไงบ้างในฝั่งผู้ให้แล้วก็ในฝั่งผู้รับนะคะอ่าได้ไปแล้วต้องทำยังไง
อืมไม่ได้เลยค่ะ อา ค่ะ ในฝั่งผู้ให้นะคะก็อ่ะอย่างที่บอกกันเมื่อกี้เนาะว่าอาจจะต้องโทรแจ้งลูกค้าก่อนแล้วก็อ่าทาง
ค่ะ
โทรแจ้งอ่าเพื่อนเราก่อนนะคะอ่ะส่วนฝั่งผู้รับนะคะก็
ค่ะ
เราต้องติดตาม referral ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอ่ะทำไมต้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็เพื่อ ไม่ให้เสียทางผู้ให้เราด้วยนะคะเพราะผู้ให้ได้แนะนำเพื่อนเราไปแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ ไปแล้วอ่า ลูกค้าอาจจะลืมได้ถ้าเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
<laughs> ค่ะ
ไม่ ลืมทั้งลูกค้าแล้วก็ลืมทั้งตัวเพื่อนเรา
ปุ๊บ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็เป็น ต้องติดตามภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอ่ะพอติดตามเสร็จแล้วเนี่ยบอก feedback เพื่อนเรากลับมาหน่อยค่ะว่า
ค่ะ
เอ่อเป็นยังไงบ้างนะคะติดตามไปแล้วเขาสนใจไม่สนใจหรือติดเรื่องอะไรนะคะเผื่อเพื่อนเราเนี่ยที่เป็นคนแนะนำเนี่ยค่ะเขาจะได้ไปช่วย
อืม
ช่วยปิดยอดปิดการขายให้
ช่วย follow up หรือว่าช่วยสอบถามอ่าบางอย่างบางทีแบบเราถามลูกค้าใช่ไหมคะลูกค้าอาจจะสมมติว่าเป็นจัดซื้อเป็นอะไรงี้เนาะก็
ช่วย follow up ค่ะ อ่า
โดยธรรมเนียมโดยจรรยาบรรณอาจจะแบบไม่สามารถที่จะบอกบางเรื่องได้อ่าแบบว่าถูกแพงอะไรยังไงอ่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนเราสนิทอยู่แล้วหรือว่าไม่ใช่คนขายโดยตรงเนาะก็อาจจะไปถามเออเขาก็อาจจะบอกอ่าอาจจะได้ทำงานเป็นทีมนะคะ
ตัดสินใจได้อ่าโอเค เออ เออ เออค่ะมันก็จะทำให้ยอด referral เราเนี่ยได้ยอด thank you
เร็วขึ้นอ่าประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะคะน้องเบสมีตัวอย่างดีๆด้วยนี่ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเล่า
มากขึ้นเร็วขึ้น เออ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะเบสมีเพื่อนคนหนึ่งในในใน chapter ของเราเนี่ยแหละค่ะชื่อพี่ยูเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ
เบสได้ให้ referral พี่ยูไปใบหนึ่งนะคะอ่า
ค่ะ
แล้วพี่ยูก็ได้ติดตาม referral ดีมากๆเลยนะคะติดตามไปชั้นหนึ่งสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นถึงชั้นที่ห้าเนี่ยค่ะถึงจะปิดการขายได้จริงๆนะคะเออแล้วยอดของพี่ยูอะค่ะยอดธุรกิจที่ปิดการขายได้ก็ปิดไปยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม อื
อ่าเนี่ยคือการตาม
ม
referral ที่ได้คุณภาพมากๆเลยอะค่ะคือไม่ทิ้ง
ค่ะ
referral ไปค่ะหลายๆคนอาจจะแบบเจอไปหนึ่งทอดแล้ว
ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่าแบบโอ
ท้อ้ อืม
เออ
มีหลายๆมุมท้อเกรงใจ
ท้อ เกรงใจอ่า
อ่าคนบาง
ไม่กล้าทำต่อ
ไม่ไม่กล้าถามลูกค้าต่ออ่านะคะ
อ่า ค่ะก็เลย การที่เราตามดีๆแบบนี้ค่ะมันก็ทำให้เราได้ยอดธุรกิจด้วยนะคะแล้วเพื่อนเราก็ดีใจด้วยที่เขาอะสามารถให้ยอด
ค่ะ
referral ให้กับเราแล้วเกิดเป็นยอดธุรกิจตามมาทีหลัง
ใช่แล้วจริงๆมันอาจจะมีมีอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะคือตัวลูกค้าเองเนี่ยที่เป็นผู้ถูกแนะนำเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
ก็จะรู้สึกรู้สึกดีด้วยนะคะรู้สึกชื่นชมว่าแบบมี
อืม
ซัพพลายเออร์หรือว่าเพื่อนเราที่ไปเสนองานเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมาก
อืม
เพราะจริงๆแล้วเอาจริงๆเนาะทั้งในมุมที่เราเคยเป็นผู้ซื้อด้วยแล้วก็เป็นคนขายการที่ซัพพลายเออร์ที่แบบติดตามงานอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ อา
ลูกค้าจะ happy นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าโดยโดยมากเนาะเออเขาไม่เขาก็ไม่คิดจะรำคาญหรอกนะแต่ว่า
อืมอืม ค่ะ
เราก็มองว่าขนาดยังไม่ได้ขายเนี่ยยังตามดีขนาดนี้เลยแน่
อา
เมื่อได้ซื้อได้ขายกันแล้วจะต้องดูแลแล้วก็บริการดีมากๆนะคะดังนั้นก็อยากจะให้อะไรนะแนะนำทุกคนเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องการติดตาม
นั่นสิค่ะ ค่ะ อืม
referral เพราะว่าเพื่อนเราได้แนะนำไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะอาแล้ว การจะหา referral เนี่ยหามาจากไหนยังไงได้บ้างคะพี่พี่เจน
ค่ะ คือ ในเรื่องของ referral นะคะมันก็มีอยู่สองมุมเนาะคือมันมีได้ทั้งแบบที่เป็น active แล้วก็ reactive proactive และ reactive อย่างนี้ดีกว่านะคะคือหา referral ยังไงอาจจะมาจากการ looking for ของเพื่อน
อา
อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ทราบว่าเพื่อนเนี่ยอยากรู้จัก
ค่ะ
ลูกค้าคนไหนใช่ไหมคะพอเพื่อนประกาศ looking for นะคะเราก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะหา referral ให้เขาได้นะคะ
อา
แต่นะคะโค้ดตรงนี้ไว้ว่าไม่ใช่ว่าพอเพื่อนประกาศปุ๊บอ๋ออยากรู้จักบริษัท เอ บี ซี Corporation จำกัดเขียน referral เลยนะคะแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะคะสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนทำก็คือเข้าไปศึกษา
ไม่ได้
one to one นะคะเข้าไปศึกษา
อา
ธุรกิจหรือสิ่งที่เพื่อนเราเนี่ยอยากจะไปเสนอนะคะ
อืม
เพื่ออะไรนะคะก็เพื่อให้โอกาสในการปิดการขายของเพื่อนน่ะดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เพื่อเครดิตของตัวเราเองด้วยนะคะแน่นอนว่าเรามีลูกค้าที่เรารักอยู่แล้วเราก็ห่วงมากเนาะกว่าเราจะได้ลูกค้าแต่ละคนมาเนี่ยก็ก็ต้องใช้พละกำลังพอสมควร
อืม ค่ะ
ทีนี้เราจะไปแนะนำเขาพูดง่ายๆคือแบบแนะนำทิ้งๆขว้างๆอ่ะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะคะพอลูกค้าถามกลับมาประโยคที่หนึ่งก็ตอบไม่ได้เอาเขาขายอะไรนะอ๋อไม่แน่ใจกับพี่ประโยคที่สองอ้าวแล้วยังไงคือตอบอะไรไม่ได้สักอย่างเลยมันก็ดูไม่ดี
อา เหมือนกับเราต้องไปเรียนรู้ธุรกิจของเพื่อนให้แน่ใจก่อนให้เรารู้ตัวเองก่อนด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่คือภาษาพี่เนี่ยเรียกว่ามันต้องแบบเชียร์แล้วมันเข้าปากอะพูดเข้าปากเหมือนธุรกิจตัวเองอะ
อืม อืม อา
อ่าคือบางในบางสินค้าเนี่ยมันเข้าใจยากก็จำเป็นต้องไป
ใช่
company visit
ค่ะ
ค่ะอย่างสมมุติว่าบางอย่างมันเป็นสินค้าเทคโนโลยีเนาะหรือเป็นสินค้าเครื่องจักรกล
อา ที่บางคนอาจจะไม่เข้าใจ
อ่า บางคนไม่เข้าใจแต่ก็อยากจะแนะนำอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ต้องอาจจะต้องลงทุนนิดนึงคือไป
อืม อา
company visit visit ไปดูว่า process การผลิตเป็นยังไงอ่าดูว่าสินค้าเขาใช้งานยังไง
อืม อืม
เวลาไปแนะนำลูกค้ามันจะได้จะได้เนียน <laughs> จะได้เนียน <laughs> คือจะได้มีความเอ่อลูกค้าจะได้เห็นภาพอ่าลูกค้าจะได้เห็นภาพแล้วก็ทำให้เราสามารถทำนัดกับเพื่อนเนี่ย
อา ค่ะ
ได้อย่างดีเลยนะคะก็เป็นการที่เพิ่มโอกาสในการปิดการขายของเพื่อนนะคะ
อืม โอ้โฮสุดยอด
ทีนี้สำหรับแหล่งเนาะแหล่งอ่าคราวนี้
อา
source of referral เนี่ยมีได้เยอะแยะมากมายนะคะเมื่อกี้นี้นอกจากการที่เพื่อน looking for แล้วนะคะก็อาจจะเป็นการใช้เองนะคะ
อา
สินค้าบางอย่างเนี่ยใช้เองได้สะดวกง่ายดายนะคะเช่นหมูหมูนะคะอ่าหรือว่า
อา
food truck อย่างนี้เหรอ
อา
ได้ไหม
food truck ก็ใช้เองได้นะคะถ้าเกิดอยากจะไปเปิดร้านเบอร์เกอร์
ใช้เองได้ ใช่ใช่ใช่มีให้เช่ามีให้เช่า
<laughs>
ค่ะก็อาจจะเป็นการใช้เองก่อนนะคะกรณีที่มันสามารถทดลองได้นะคะแล้วก็หรือว่าอาจจะแบบเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนนะคะหรือว่าญาติสนิทหรือคนในครอบครัวนะคะหรือว่าเพื่อนใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook อย่างเงี้ยนะคะ
หรือว่าจริงๆนะคะเรามีธุรกิจของเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนสินค้าบางสินค้าที่ธุรกิจเราต้องซื้อมาอยู่แล้วเงี้ยค่ะเปลี่ยนไปใช้บริการของเพื่อนแทนก็ได้
อ่า ค่ะก็ต้องทดลองใช้กันก่อนเนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าก่อนที่จะทดลองใช้หรือจะแนะนำอะไรก็อย่าผลีผลามนะไป one to one กันก่อนอ่า
ค่ะ เออ อืม อื ม
<laughs> ไป one to one กันก่อนประธานเน้นมานะคะไม่พูดไม่ได้ <laughs> ต้องไป one to one กันก่อนนะจะได้รู้ว่าแบบสินค้าเนี่ยดีจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าดีจริงหรือเปล่าคือเราคิดว่าสินค้าทุกคนมีคุณภาพแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ฟิตอ่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับการใช้งานไหมของแต่ละคนที่แตกต่างกัน
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็ไปศึกษาธุรกิจกันก่อนเนาะ
เราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะแนะนำใครที่ไหนอย่างไรให้กับเพื่อนเราได้ถูกเป้าหมายจริงๆที่เขาต้องการ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ อาค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เทคนิคการให้ยอดธุรกิจหรือให้ referral ยังไงดีคะ
ค่ะในเทคนิคพื้นฐานเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะพอทราบแล้วเนาะแล้วก็เมื่อกี้นี้เราก็พูดแล้วเรื่องของการที่มีเวลามีเพื่อน
ทำยังไงดี เออ
looking for ใช่ไหมคะหรือว่าการโพสต์ Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจนะคะคือการที่เราแชร์ตารางอ่าแชร์คอนอ่าแชร์
อ่า
calendar เราว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเนาะเราไปหาใครมาบ้างนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงว่าในในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะไปหาลูกค้าเจ้าไหน
ลูกค้าเจ้าไหน
เอ่อเอาให้เพื่อนดูเลยเนี่ย
อืม
ฉันจะไปหาเนี่ยห้าบริษัทเนี่ยสนใจไหมนะคะ
อ่ามีใครต้องการจะไปด้วยกันไหม
อ่าหรือว่า
เออ
คือมีบริษัทไหนไหมในเนี้ยที่มีโอกาสจะเป็นลูกค้าของเพื่อนเรานะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ถามไถ่กันให้เรียบร้อยว่าจะไปหรอจะไปจะไปเสนออะไรอ่าเพราะอะไรถึงคิดว่าลูกค้าจะใช้
อืม อ่า
อ่าและจะเอาอะไรไปเสนอนะคะ
อ่า
ก็ถ้าในสคริปต์ one to one เราก็เรียกว่าเอ่อถามแล้วก็เขาเรียกอะไรคะคิด conversation starter เอาไว้ให้เรียบร้อย
ใน ค่ะ
คำพูดที่จะให้เพื่อนถามเชียร์นัดเนี่ยอ่า
อืม
ก็คือดูกันใน calendar เลยสมมติว่าจะไปบริษัท เอ บี ซี นะคะก็จะต้องพูดว่าอย่างนี้อย่างนี้สอบถามสอบถามความต้องการด้วยประโยคนี้แนะนำด้วยประโยคนี้นะคะก็เพื่อทำให้แบบการให้
ค่ะ อืม ค่ะ
referral เนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงสุดเกิดยอดแน่นอนปิดการขายว่องไวนี่
อืม สุดยอดมากๆเลยค่ะก็จะทำให้เราได้
ค่ะ
referral มาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยต้องทำยังไงเวลาอยากได้
ค่ะ
referral หรือว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมแบบมาเข้ามาตั้งนานแล้วเนาะเบสเนาะแบบยังไม่ได้ referral เลยหรือว่า
ค่ะ
referral ที่ได้มาก็อาจจะแบบยังไม่ถูกใจอ่ะเออ
ยังไม่ตรงเป้าหมาย
เออยังไม่ยังไม่ตรงเป้าหมายนะคะเราต้องทำยังไง
ค่ะ ค่ะอย่างแรก
ให้เพื่อนหา referral ให้เรา
อย่างแรกเลยนะคะก็คือทำให้เพื่อน Know ก็คือรู้จักเราก่อนนะคะ ก็คือการไป one to one ไป company visit เนี่ยแหละค่ะทำให้เพื่อนรู้ว่าเราคือใคร
ค่ะ
เราทำอะไร
ค่ะ
นะคะเออพอเพื่อนรู้แล้วว่าเราคือใคร เราทำอะไรสินค้าเราดียังไงเนี่ยค่ะ ก็ต่อมาก็คือ like like ก็คือชอบทำยังไงให้เพื่อนชอบเราอะ
อืม
แม้เพื่อนเราจะรู้ว่าเฮ้ยสินค้าเราเป็นยังไงเราคือใครแล้วเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนไม่ชอบเราอะ
ก็ไม่อยากแนะนำอ่ะเออ
เขาก็ไม่อยากให้ใช่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เพื่อนชอบเราทำไงถึงให้เพื่อนชอบเราก็เราให้ referral เขาก่อน เป็น givers ค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้ให้เขาก่อนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าโหคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
อืมฝังลงไปในหัวใจเลย
สุดยอดเลยก็เลยอยากจะให้คนนี้กลับบ้าง เนี่ยมันก็จะเป็นช่องทางที่ทำให้เพื่อนชอบเรามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
หรือมีส่วนร่วมใน chapter หรือมีส่วนร่วมใน
ค่ะ
power team อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆที่ chapter จัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเป็นจิตอาสาเนาะ เหมือนคนที่ถ่ายวิดีโอให้เราวันนี้ใครนะคะ
จิตอาสา อ่าพี่หนึ่ง เค ที เอ็มค่ะ
ค่ะ แกทำอะไรนะคะ
อ๋อแกทำเหล็กค่ะ
ค่ะ
อ๋อโครงสร้างเหล็ก
แปรรูปงานเหล็ก แปรรูปงานเหล็กนะคะ
เออ
แบบนี้เป็นคนมีจิตอาสา
ค่ะ
เพื่อนก็จะชอบนะ
ก็จะทำให้เพื่อนชอบ
โอเค อ่ะ หลังจากที่ tie-in แล้วข้อต่อไปค่ะ
ค่ะอ่า know like เราก็ทำให้เพื่อน trust เราค่ะอ่า
ค่ะ
trust ก็คือความมั่นใจนะคะทำไงก็ได้คือสร้างให้เพื่อนมั่นใจในตัวเราเองแล้วก็สินค้าและบริการของเรานะคะ ก็คือ
ค่ะ
บริการดีอ่าแล้วก็ให้เพื่อนมั่นใจว่าการที่เขาแนะนำคนสำคัญของเขาอะไปเจอกับเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเราอะจะเอาอยู่ ก็คือบริการดีสินค้าดีตอบโจทย์ธุรกิจของคนที่เราสนิทอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เป็นการสร้าง trust มากขึ้นนะคะ
อืม
trust ไม่ได้มีแค่การแนะนำที่ดีอย่างเดียวนะคะ trust เนี่ยก็คือการสร้างภาพลักษณ์ของเราเนี่ยให้เป็นความคนที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ อ่า มีความเป็นมืออาชีพ
เออ อาชีพในการทำงานอ่ะหรือว่ามืออาชีพอย่างเช่นมาเร็ว
ค่ะ อืม
เออไม่มีสายเลยไม่มีขาดเลยนะคะมี
ค่ะ
referral ตลอดทุกอาทิตย์นะคะอ่ะอันนี้คือการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราเองและธุรกิจของเราด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ
Know like trust สามอย่างค่ะ เพื่อที่จะทำให้
เพื่อนเชื่อใจเราค่ะ
ให้เพื่อนเชื่ออ่า แล้วก็ให้เราได้ยอด referral ที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะโอเค
นะคะอ่าเหมือนกับการที่เราอะทำ farming ค่ะอ่าทำ
อือฮึ
farming คือการปลูกปลูกพืชนะคะไม่ใช่การ
ค่ะ
hunter นะคะไม่ใช่
ค่ะ
hunter hunter คือการมาถึงปุ๊บปุ๊บเรา
เก็บเกี่ยวเลย
เก็บเกี่ยวเลยมาล่าเลยว่าเฮ้ยฉันอยากได้
ค่ะ
referral เธอต้องให้ referral ฉันนะ
อ่า
ใครให้ referral ฉันบ้าง อันนี้มันก็จะเป็นการ
อ่า
hunter มันก็จะไม่น่ารักนะคะ มันก็จะเป็นการทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยรู้สึกเฮ้ยเพื่อนไม่ค่อยอยากให้
ค่ะ
referral เราเลยแต่ถ้าเราทำ
อืม
farming ปลูกผัก ปลูกสวน ปลูกสวนดอกไม้ สวยๆนะคะให้ผึ้งมาตอมเราเองนะไม่ต้องไปไล่จับผึ้งนะคะ
ค่ะ
เราก็จะได้น้ำผึ้งที่มีคุณภาพนะคะ
อ่า โอ้โห สุดยอดเลย
สุดยอดนะคะ
ฟังแล้วเห็นภาพมากๆเลย ค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะ
ค่ะ
ต่อไปดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อ่าต่อไปก็คือว่าแล้วเราจะต้องบันทึก referral อ่ะสมมติเรามี referral แล้วเราต้องทำยังไงกับ referral นั้นนะคะจะต้องบันทึกยังไงอะไรยังไงบ้างคะพี่เจน
ค่ะก็ใน chapter เราก็จะมีการเก็บสถิติเนาะนะคะแล้วก็
ค่ะ
รวมไปถึงว่าใช้ในการติดตามด้วยนะคะก็ควรจะบันทึกลงไปใน
อืมค่ะ
บี เอ็น ไอ Connect Mobile นะคะก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้ส่งต่อ
อ่า ค่ะ
referral นะคะบางทีโทรบอกเพื่อนแล้วนะคะแต่ว่าก็เพื่อนอาจจะลืมได้ด้วยเนาะ
อืม
<laughs> หรือว่าบางที contact อะไรต่างๆเนี่ยใน บี เอ็น ไอ Connect Global มันก็ดีมากเลย Connect Mobile เนี่ยนะคะมันก็สามารถที่จะบันทึกเบอร์โทรลูกค้าหรือว่า
ค่ะ อ่า
รายละเอียดของงานที่เราแนะนำลงไปได้ด้วยนะคะก็ให้บันทึกทันทีนะคะที่มี
ค่ะ
referral เลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
เข้ามาติดตามนะคะเข้ามาดูว่าเพื่อนเอ้ยโทษค่ะเราได้ให้ referral อะไรใครไปบ้างนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเขียน
อืมค่ะ
referral นะคะแล้วก็ในการประชุมนะคะสมัยก่อนจริงๆเรามีสลิปแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ยกเลิกไปแล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีโพยน้อยๆเนาะ <laughs> โพยน้อยๆนะคะแล้วก็มีเล่มหนังสือ ninety day อ่ะ
อ่า
อ่า ninety day success นะคะก็เอาไว้จดบันทึกว่าเราให้
ค่ะ
referral ใครไปแล้วก็
อืม
เราได้รับรับ referral จากใครบ้างนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้มาทบทวนดูด้วยว่า
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเรา looking for ไป referral ที่เราได้มา มันตรงกันไหมนะคะหรือว่าแผนธุรกิจที่เราเขียนเอาไว้ว่าแต่ละเดือนแต่ละช่วงเนี่ยเราอยากโฟกัสอะไรเนี่ยแล้ว
ค่ะ
referral ที่เราได้มาเนี่ยมันโอเคหรือยัง
อืม
เพื่อสำหรับใช้ในการวางแผนนะคะทำ goal setting ในรอบต่อๆไปนะคะ
อ่า ค่ะโอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะพี่เจนไปว่าเราน่าจะพูดกันครบถ้วนสมบูรณ์แล้วสำหรับ
ค่ะ
topic นี้ topic referral นี่เองนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ขอจบคลิป เรื่อง referral ณมาณที่นี้ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณพี่เจนมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย